กราบเรียนท่านสาธารณชนทั้งหลายครับ ท่านที่มาเที่ยวงานวัดคืนนี้มาเลยครับ มายิงปืนตรงนี้ครับ ยิงตุ๊กตาหล่นได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ไปนะครับ
ยิงปืนแข่งกับฉันไหม
เอาเลยพี่
โอ้ยเหี้ย ไอ้หนู ยิงให้ดีลูกจะยิงตุ๊กตาตัวไหนก็ยิงเลย โอ้ยสัตว์ นี่มึงบ้าหรือเปล่า มึงจะยิงฝั่งไหนถ้ามึงยิงฝั่งนี้เดี๋ยวกูจะไปฝั่งนู้น
นี่ค่ะ
โอ้ยชัดไอ้สัตว์
อ่ะปันก่อนเปล่า
ตรงนู้นก่อนก็ได้
อ่ะของแก้วนะคะเป็นรูปโพสต์แคปชั่นว่า อุ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล Happy Valentine's Day นะคะทุกคน โอ้ยไม่อยากอ่าน มันยาวอ่ะ แก้วขอให้ทุกๆคนสมหวังในความรัก มีแต่ความสดชื่นสดใสฟรุ้งฟริ้งกุ้งกิ้งปิ้งปิ้งเจอแต่คนดีๆเข้ามาในเอ้ยพิมพ์อย่างนี้จริงๆ ดูดิ กุ้งกิ้งปิ้งปิ้งฟรุ้งฟริ้งกิ้ง เจอแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ได้มาเจอกันครั้งแรกทาง Instagram แล้วนะสำหรับใครที่กดติดตามพวกเรา โอ้ย
พี่แก้วไหนๆก็ขนาดนี้แล้ว
สำหรับใครที่กดติดตามพวกเราBNK48รับไปเลย หัวใจดวงน้อยๆจาก
เออเป็นบุญหูมากได้ยินพี่แก้วพูดอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวเขินรับไปเลยหัวใจ
แล้วพี่แก้วให้จบให้จบ
รับไปเลยหัวใจดวงน้อยๆจากพวกเราทุกคนค่ะ ปิ้วปิ้ว เนี่ยมีปิ้วปิ้วด้วยอะทำไมเมื่อก่อนเป็นคนอย่างนี้เลยเหรอ โห
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรัก ฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก
ก็วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วยังไง เจอกันในครั้งถัดไป มีลงโทษคนมาสายด้วย
ลงโทษเลย
มันเป็นวันที่มีความสุขของก่อนใช่ไหมคะ
ทำให้ก่อนขำหน่อยค่ะไม่ใช่
ให้ก่อนหอมคนละที
ไม่อยากหอมไม่อยากโดนหอมไม่อยากโดนหอมมาก ไม่อยากหอมเลยอะไม่อยากโดนหอม
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่เช็ดแก้ม
นี่เป็นบทลงโทษใช่ไหม
จมูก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 เหรอ หมายถึงจมูกชนจมูกอะนะ
บ้า หมายถึงให้จุ๊บจมูก
จุ๊บจมูก
ทำเป็นทำเป็นบ้าบอ
กินอะไรมา
บ้าบอก่อน
อย่านะ
Nope.
อันนี้คือบทลงโทษนะ ไม่พี่จะเต็มใจถึงแม้จะเป็นบทลงโทษ
1 2 3อย่าอย่าอย่าเอาแค่แก้ม
พี่ออนหอมแก้มหนูบ่อยมากนะ เพิ่งเข้าใจ feel คนโดนหอมวันนี้
ออนเราสองคนที่ก่อนพี่ชอนนะมันอุบิเหตุ ไอไม่เคยรู้นะ
พี่ก็อยากไป เดี๋ยวเขาก็ไปขุด
อ่ะฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นมาดูต่อ
เธอหอมแบบไม่ต้องใส่น้ำหอมใจฉันมันยังต้องยอมก็หอมก็ใจได้อีกอยากได้กลิ่นอีก
หน้าพี่มีอะไรแปลกไปหรือเปล่า
เอาไปเติม
ไม่ทักเลยอ่ะเฮ้ยเจนิสพี่มีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ว้าวตึง ตึงมากเลย ไม่สามารถจริง
ไม่น่าเชื่อว่าว้าวอะไรปลอมขนาดนั้น
สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้าย
แก้ว
ว้าวตึง
นี่อันนี้หน้านะไม่ใช่สะดึงถึงได้ตึงขนาดนี้นะฮะ
ไม่มาชวนนะ อีกรอบนึงอีกรอบนึงจริงๆต้องอีกรอบนึงจริง
ฝืนใจอ่ะ ฝืนพี่เป้ฝืน Clam down girls ฝืนไม่ใช่ขืนใจ ว่าตอนนี้ทุกคนกำลังขืนใจอยู่อ่ะขืนใจข้า ฝืนแล้วขืนใจใช้กับอะไร
เอ้ย
เบรกก่อนปิดเบรกนะคะขอร้องเบรกนะครับแค่ปิดเบรก
ไม่เอาเปเป้
เฮ้ย
มายู
ก็คือคุณพีดีคุณจะเอาทุกคนเลยนะคะตอนนี้นะ เร็วเร็วเราจะได้ปิดเบรก
เฮ้ยเกรงใจลุกหนูบ้างดิ คือตอนนี้
เนี่ยมายูเข้าใจความรู้สึกขืนใจของพี่ยัง
ตอนนี้หนูก็รู้สึกขืนใจเหมือนกันค่ะฝืนใจค่ะฝืน
จริงเหรออ่ะปิดหน้าก่อนปิดหน้าก่อน
โอ้โหปิดโคตรมิดเลยพี่
1 2 3
ไม่มาจะงอนนะ
รักกันอย่าบังคับอย่าบังคับก็ไม่ใช่หุ่นนะครับกดปุ่มปั๊บได้ยินใจ รักกันอย่าบังคับอย่าบังคับก็อยากจะบอก Love อยากจะรักต้องเข้าใจ
เคยมีทะเลาะกันบ้างไหมเป้คงไม่ไปทะเลาะกับใครหรอกมั้ง
กับหนูเอง
จริงเหรอ
พี่เป้คู่กับคุณไข่สิเป้เขาก็จะ เฮ้ยไปใกล้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ไม่ได้พูดว่าไปไกล
ใช่ใช่
คือมันก็เป็น feel แบบนี้อะ
ฉันก็รู้ลิ้นกับฟัน ฉันเข้าใจ แต่ทำไมมันจึงบั่นทอนฉันเรื่อยไป
เขามีเหตุผลยกโทษให้ไหม ยกโทษให้ไหม อ่ะยกโทษให้กอดกันหน่อยกอดกันหน่อยกอดกันหน่อยถ้ายกให้กอดกันหน่อยแล้ว กอดกันให้ดูหน่อยกอดกันให้ดูหน่อยคุณไข่กับนะกอดกันหน่อยแล้วกอดกันหน่อยเร็วเร็วเร็วรายการจะจบแล้ว
ปกติไม่เคยกอดกันเลย
เออก็เนี่ยกอดกันในรายการนี้ครั้งแรก
ไม่เอาอีกแล้ว เราไม่ทะเลาะกันดีไหม
นี่เราต้องมานั่งง้องอนอะไรกันนะ
วินาทีที่เธอมีรอยยิ้มของความสุขขอให้วันและเวลาตรงนั้นไม่เคยหยุดนานจนนานนานได้ไหมในที่ใจฉัน ภาวนา ฉันรู้ว่าเธอจะยิ้มแบบไหน ตอนคนที่เธอรักเซอร์ไพรส์ฉันยัง I want you baby I want you และก็รู้ว่าเธอดีใจแค่ไหน เวลาที่เธอได้รับดอกไม้ กับข้อความว่ารักกว่าใคร ใครคนที่เขาบอกจะไม่ใช่ตัวฉันหรอกจำไว้ ฉันยัง I want you
คือหนูก็เสียใจมากคือแบบว่า ถ้าจะทำแบบเนี้ยก็ไม่ต้องบอกว่าดีใจที่จะได้เจอกันเข้าใจไหม
เออเคลียร์กลางรายการ
อย่าแกล้งหนู พลอยก็ยังไม่เคยเห็น พร้อมยังคะหนูก็ไม่เคยทำเหมือนกันค่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3รับไปเลยค่ะ หัวใจดวงน้อยๆจากพวกเรา ปิ้วปิ้ว
ปูเป้เดี๋ยวไม่ได้ปิดรายการไม่ได้กลับบ้านนะเนี่ย
แล้วหนูรู้สึกว่าหนูก็ทำสิ่งที่ถูกต้องนะพี่
ครับผม
สิ่งที่ถูกต้องเหมือนกัน
ครับ ครับผมอ่ะฮะสรุปเราคงจะไม่ได้เห็นการกอดกันในนี้ แนทกอดไข่ให้พี่ดูหน่อยแล้วกันอ่ะก่อน อ่ะข้างล่างกอดกัน จบแล้วไปเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะเนี่ย
ได้ยินเสียงของฉันไหม เสียงที่ดังข้างในมันรำร้องหาใคร